Audio Jungle.
นายสายันสุขคงผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านห้วยผักกูดตำบลศิลาอำเภอหล่มเก่าจังหวัดเพชรบูรณ์จัดโครงการเข้าค่ายคุณธรรมจริยธรรมเพื่อเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงมีพระชนมพรรษา 66 พรรษาโดยนิมนต์พระปลัดสมภพมหาลาโภเจ้าคณะตำบลศิลาตัดกรอยเขต 2ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดสระเกตอำเภอหล่มเก่าบรรยายธรรมะให้กับนักเรียนในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 รวมทั้งคณะครูอาจารย์ได้รับฟังกันโดยในช่วงเช้ามีกิจกรรมธรรมนันทนาการกิจกรรมกฎแห่งกรรมส่วนในช่วงบ่ายมีกิจกรรมโรงเรียนรักษาศีล 5และกิจกรรมรักแท้ดูแลได้หรือเปล่าคือการสอนให้สำนึกในพระคุณของบิดามารดาโดยผู้เข้าร่วมกิจกรรมแต่งกายด้วยชุดขาวซึ่งแสดงถึงความบริสุทธิ์การสำรวมกายวาจาใจตลอดทั้งวันซึ่งบรรยากาศอบอวลมาด้วยความสุขกับผลแห่งบุญการแต่งแต้มรอยยิ้มอิ่มเอมกับความสุขสนุกซึ้งได้สติและการฝึกนั่งสมาธิเพื่อให้ผู้เข้ารับการอบรมได้มีสติซึ่งจะคิดจะทำอะไรก็จะทำแต่สิ่งดีๆสมาธิก็จะทำให้นักเรียนมีความเข้าใจได้ง่ายเวลาครูสอนทำให้อ่านและจดจำตำราเรียนได้อย่างแม่นยำ